สามดอกครับ จุ่มงาม สามก่อนเสา หัวรุนแล้วก่อนเสา แพ็คคู่ครับผม แม่แซม ดอกนี้ขี้ในครับ
ดอกงามเลย ดอกนี้
โอ้ ผึ้งแดงกับลิ้นหมานำกันบัดครับผม สองดอกงามๆครับ ครับพี่น้อง สองตะกร้าเลยครับ วันนี้หมานหมานสุดๆครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าเบิดสุขุทุกคนครับ สวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผม เอาผมบ่าวคอนแม่แซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ 21 เมษายน 2568 จ้ะ
วันนี้บ่าวคอนแม่แซมพาพี่พาน้องเดินทางเข้าป่าหาเห็ดเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไม้บ้านสังหอมครับผม ในเขตตำบลไฮคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ ไปลุ้นกันอีกครับวันนี้ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานไปได้ครับวันนี้ เข้าป่าสองคนครับวันนี้ ไปครับผม
ไปเลยจ้า
เห็ดผึ้งแดงชี ดอกแรกแหกหมานเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
งามๆครับผม สามดอกครับพี่น้อง ดอกยังงามอยู่เนาะ ดอกนี้ยังกินแม่แซม แมงบงคือบ่ แต่ว่าบ่มีก็ดอกน้อยอยู่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
แม่แซมก็เป็นหวัดเสียงขวางขนาด
ใช่ค่ะ
นี่ ดอกงามอยู่ครับผม ห้า โอ้ย ดอกอ่ะ สาม สี่ ขาวๆ
โอ้ย
ดอกใสๆ นี่แม่แซม กำลังเกิดใหม่บ่ ก็ยังดอกน้อย มันเป็นเหี่ยว งามๆครับ อีกดอกครับผม ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ แพ็คคู่ครับผม เก็บดอกแม่แซม
สี่ห้าดอก อีกดอกหนึ่งข้างใน ดอกใหญ่
โอ้ ดอกงามเนาะ ขาตันนี่ดูครับผม ลุ้นนำกันไปอีก
ดอกนึง
ไม่ใช่ดอก
นี่ดอกนึง
ลอง ต้องพี่อีก ขาอ้วนที่สุดอยู่ โอ้ ดอกนี้ มันมีที่ไหน สองดอก ใช่ โอ้ มันติดกัน โอ้ สองดอกเลย
เห็ดเหลี่ยมคักเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> เหลี่ยมห่าง
ๆ ออกหลายมื้อแล้วเด้
คุณไม่แซ่บดอกหนึ่ง โอ้ นะ ใครยังเหลี่ยมมองละสามสี่ดอกอยู่ได้นี่ แต่ว่าดอกยังงามอยู่ครับพี่น้อง ลุ้นกันดีครับ ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
งามๆ เลยครับ
ดอกยังอ่อนอยู่ เกิดบ่ทันหมู่บ่ โอ้ย ขาเพิ่นเนาะ
แต่อ่อนซ้อนขาเนาะ
อีกหนึ่งดอก ใส่ดอก
ดอกหนึ่ง ดอกน้อยขายาวเนาะ จ้ะ แซ่บพอแล้วครับผม สิแจ้งแล้วเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็มาขวบเก่าคือเก่าครับพี่น้อง ตี 4 มาก็ตามพี่น้องนะ
กำลังได้ออกหน่อยหนึ่ง
พี่น้อง งามๆ เลย ลุ้นกันไปอีกครับ
โอ้ย ขามาก่อน อีกดอกหนึ่ง เพิ่นนอน พุ้นน่ะ ขาเพิ่น
โทนๆ งามๆ เนาะ ปาด แม่แต้มดอกนี่คือใหญ่ครับ
มีดอกเดียว
แม่น วันนี้เพิ่งขาลายเนาะ
จ้ะ อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ปวดจะไม่แต้มดอกนี่
งามคักเลย
อาลาดเลย ว่ามันลักโทรศัพท์ โอ้ย
น่ะ
โอ้ย
มัน
งามขนาดเลย
ดอกน้อยจ้ะ
ดอกนี้แบบบ่ มาทางพี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ สองดอก ไอ้ปะงัง สองดอก สามดอกเพิ่น
พุ้นนะ ขา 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 โพดขาแล้ว ใบตองหนา
ดอกหนึ่ง
ใบตองหนากับขาใหญ่ ขายาว อ๋อ ดอกนี้ให้งาม
สามดอกครับพี่น้อง
ตะมุตะมิ
ดอกนี้มีกับของเขาเนาะ หอยเรือ หอยเรือเนาะ
ดอกนี้จ้ะ
ทำแจ้งอยู่บ่ เป็นจุ่มเลยจ้ะ
ดอกนอนอยู่ก็มี
จุ่มดอกจุ่ม
สาม พี่มาพี่ สอง ทางโคนก็มีนะบ่
คนไทยเขาสิบอก
อ่อนๆ จุ่มๆ งามๆ เลย
สามดอกครับ จุ่มงามๆ
ขาขาว ขาเหลือง โอ้โห นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกหนึ่ง
โอ้ ดอกสีเหลืองอ่ะ
ป๊าด
สอง ยืนในสามเลยครับ สีเหลือง มีทองพกดอกหนึ่ง
ใช่
เปิดมาอีก
โอ้ย
นี่ เปิดหรือเปล่า
เปิดแล้ว ดอกนี้ก็ตุ๊กปุกอยู่
เห็ดตุปุเลยเนาะ
จ้ะ
ว้า สามดอกนี่คืองามเลย
งามเลยเนี่ย ขาเหลืองอุยหุย
ขาใหญ่บ่ เฮ้ย
เหลืองอุยหุยคือกัน
ดอกนึง
งามคักเนาะ เห็ดเผิ้งเนาะ
แม่น
ขนาดว่าแดงสีเนาะ
ขาตัดรูเนาะ
แดงขาลายยังสิงามคัก ดอกนี้
ดอกนี้
อ๋อ ตุ๊กตาล้มลุก
สองดอก โอ้ ยังงามเนาะ
จ้ะ
สามก่อนเสา หัวรุดแล้วกันเสาลง
รุดไวขนาดเนาะ อ้าว โอ้ย
สองดอกครับผม มื้อนี้มื้อที่สามหรือมื้อที่สี่ครับ
มื้อที่สี่
สี่แล้วเนาะ ยังงามครับผม ครับผม เดี๋ยวกระทะกับแม่แซมครับ ต่อคอนคลิปเอง โอ้ย ขา เดี๋ยวไปแม่แซมตัดขา จะมีอีกสองดอกในห้องใหม่ โอเคอีกครับผม
คิดว่าออกเนาะ มันออกนำกันนะ เห็ดเผิ้ง
สามดอก เอาดอกนี้ก่อน
สีแดงดีแฮงเลย
แดงแป๊ดเลย
เอา มีหมูคนเดียวตัวนี้
พี่แม่แซมดอกนึงครับ สองดอก ว่ารุ่นแม่น บ่าวคอนปลาถมไว้ เดี๋ยวก่อนบ่เห็นพ่อหมอง มื้อนี้ถมบ่ได้เอาเลย อีกดอกหนึ่ง
หน่อยแต่ว่าก็ขาใหญ่อยู่เด้อล่ะ
เนาะ
หน่อยแต่ดอกเพิ่นขาก็ใหญ่อยู่พุ้นนะ
งามๆ ครับผม โอ้ย ขายาวบ่
ยาว มันผลใบตองอยู่เนาะ หอมนี่
แม่น
เกิดใหม่เนาะ
เออ บ่เลย จะดอกหน่อยอยู่เด้อล่ะนี่ เกิดใหม่มาอีกบ่
ดอกใหญ่ตัวนั้น มีดอกน้อยนะ มาบ่าวคอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอก
นี่ก็แม่แซมดอกแรกนี่บ่
โอ้ย
อะไรอีก
หัวหลุด
โอ้โห พี่น้องครับ อุ้ย เอาดอกนี้ก่อนก็ได้ อ๋อ คือดอกงามนี่คือ
ได้เด้ ลงมา ลงมา ขา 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 ดอกนี้
กำลังแซ่บอยู่บ่ปู้ สองดอกครับผม
ขาเด็ดบ่คอน โอ้ย อันสอนแฮง
ดอกยังหน่อยเนาะแม่แซม
จ้ะ
เพิ่นเกิดใหม่บ่ แม่น ดอกมัน
เกิดบ่ทันหมู่
พี่น้อง พ้ออีกละ โอ้ งามครับ
ดอกนอนถ่า ดอกหนึ่ง แม่แซมเหยียบถิ่มดอกหนึ่ง บ่เห็น
มันใบตองหนาเนาะ
มุดอุ้ยปุ้ยเลย
โอ้ย สีแดงงามแต่แม่แซม
แดงสด
ขาใหญ่ดีเนาะผม มีสองดอกผม โอ้ย แม่แซมเก็บอยู่ครับผม เจ้าดอกแม่แซม
ดอกนึง
พี่พี่พี่อีกดอกหนึง ดอกงามขนาดเลย แดงจอมกอมเลย ไปแม่แซม อีกสองดอก งามบ่
งามคือกัน
ไปเร็วนี่บ่เห็นเนาะแม่แซมเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกมันเห็นแต่พวกมุมๆนี่ครับพี่น้อง แม่แซมของเราครับคุณ
ไปเลย แดงเป็นต้นเลย ไปบ่ได้แล้วติดน้ำ โอ้
แม่แซมติดน้ำบัด
ดอกสวยมากเลย
อีกสองดอกครับผม
สามดอก
อุ้ย สามดอก
อยู่ข้างล่างบ่าวคอนดอกหนึ่ง นำไปเห็น
เฮ้ย อีก เบิดแล้ว
เนี่ย ข้างหลัง เห็นบ่
นั่นอีกครับผม โอ้ ผึ้งแดงกับลิ้นหมานำกันบัด
ลิ้นหมาก็งามเนาะ
แม่น จักหน่อยก็ได้เก็บแล้วมัน <laughs> สองดอกใหญ่ๆ ครับผม
ผมมีเขาทิ้งที่หาดอก
เหลือดอกน้อยดอกหนึ่ง ทางนี้บานแล้วเนาะแม่แต้ม
เฮ้ย หมด แม่นจ้ะ ป๊าดขา
ตามจะสอน
มีดอกน้อย
ทางที่สองดอกบาน เขาคู่ อู้ย ขายาวแฮง
เอาสอนตะขานี่ล่ะ
อ้าว หม่องนี้ก็ยังดอกน้อยอยู่เนาะ
จ้ะ สามดอกน้อย
ๆ อู้ ดอกหนึ่งอยู่ไกลไหมครับ
ห้วย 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 คือ
ติดกัน มีอีกดอกหนึ่งจังหวะ โอ้ ดอกหนึ่ง เกิดใหม่นำเนาะ เกิดมาเรื่อยๆ
แม่นจ้ะ
แม่แต้ม ใต้มือแม่แต้มก็มีอีกเด้อ หมู่นี่สีคือๆ อยู่ นี่ๆๆ ยังแดงๆ อยู่ พอดีค่ำ ดอกฟ้าบ่ ดอกไงเลย เอาดอกใหญ่ๆ กันมาพี่ แท็กคู่อีกพี่
แท็กคู่ตะเปาะ เบิ่ง เบิ่ง บ่าวคอนอยู่หม่องหัวเข่า
มันดอกน้อยเดี๋ยวบอกคนอีกไหม ถ้าพูดอีกครับ ดอกแม่แต้ม โอ้ งามอยู่เนาะ อุ๊ย บางคนเนี่ยไปไว้เห็นขาเพิ่น อ๋อ เห็นดอกนึง นี่แม่แต้มดอกนึง ใส่ไม้สองดอก
นี่ดอกหนึ่ง
ใส่มืออีก แม่น ลัดเปิดใบตองขึ้นอีก บ่ใส่ลงมา
โอ้ นี่
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้น ดอกนี้ครับ
สีแดงก็เป็นตาแหนมง่าย
โอ้ กำลังมาแซมปูนเนี่ยไปดอกใหญ่
ๆ นี่มันเลยบ่คนเอาดอกนี้ก่อน ใบตองปิดไว้บ่เห็นค่ะ
ดอกเป็นใหญ่แฮงบ่ กำลังไม่แซมอยู่พู้น เห็นบ่
สองดอกกัน
สองดอกเลยบ่ จักดอกไม่ใช่
สี่ดอก ดอกกำลังงาม
โอ้ ใส่มือไม่ใช่
ใส่
นี่นี่นี่
นี่บ่
น้อยเอาพูนเอาดอกคนนี้ก็
ดอกหนึ่ง หมูมันที่ข้างที่น้ำมาอีก ดอกไปจ้ะ
ปลูกไว้เนาะ ดอกน้อยเอาไว้ทีหลัง โอ้ย ไม่ทัน ถ้าคนก็มี ไป บุกป่าไปเลย เอานี้ก่อนก็ได้ โอ้ เป็นแดงๆ เลย
ดอกก็ค่อยใหญ่
ปันหัวกระสุน แต่ว่าขายาวเนาะ
จ้ะ ก็แกงได้อยู่
แกงนี่สุดยอดเลยนะ
ดอกน้อยก่อน เอาไว้ก่อน
ดอกน้อยปลูกไว้ เอาอีก
เอิ้นบ่าวคอนมาเอาอีกเลย คิดว่าสิใหญ่กว่าหมู่นี้อยู่
เนาะ ถ้าหลอดพี่น้องเพิ่น
นะ ดอกน้อยแซวอยู่ สี่ดอก บ่ค่อยงามปานใดดอก
พี่น้องดอกหนึ่ง
โอ้ย
เหลืองอุ้ยเลยครับผม สองดอกงามๆ ครับ โอ้ย ติดกันเลย บ่าวคอนเก็บเองครับผม ครับผม ช่วงนี้บ่าวคอนก็สิพาพี่พาน้องอวยกลับบ้านนะครับ บัดนี้ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ บัดนี้ว่าบ่าวคอนแม่แซมสิโชคสิหมานไปได้ครับ ไปลุ้นนำกันครับผม เอ๊ะ แม่แซม
ผลงานมื้อนี้ก็หมานอยู่จ้ะพี่น้อง
แม่แซมบอกหมานหมานเลย ยิ้มเปื่อยๆ เลยแม่แซม โอ้ย พี่น้อง คักขนาดเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ตัวนี้เต็มตาครับผม นี่ก็เกือบเต็มเนาะ กะต่าใหญ่แม่แซม มีแต่ดอกงามแม่แซม เอา พี่น้องเบิ่งนี่ ดอกเพิ่นคืองามแท้มื้อนี้
ขาวๆ อวบๆ เลย เขาเลี้ยงอย่างงามเลยนี่
ครับผม กะต่านี่เต็มจำบำ ถือว่าหมานสุดยอดอยู่เนาะแม่แซมเนาะ มื้อนี้เนาะ ได้กะต่าครึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้สุดยอดความหมานครับ คอนแม่แซมขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนแม่แซมขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานเนาะครับเนาะ ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานให้เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานเป็นแรงใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นไหมครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปไหนครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ